สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้อยู่กับผม SunlightSpermz ในเกม Minecraft กับ map ที่มีชื่อว่า World of White นะ ซึ่ง map นี้นะฮะ เป็น map ตะลุยด่านอีกแล้วนะฮะ โอเค วันนี้ผมจะไม่พร่ำเยอะนะฮะ โอเค เราจะมาอ่านกฎกันก่อนเลยฮะ โอเค กฎแรกนะฮะ ห้ามทุบบล็อกทุกอย่างนะครับ ยกเว้นขนแกะสีชมพูนะครับ แล้วก็เพชรก็คือแต้มนะครับ เป็นแต้มนะครับ เป็นแต้มย้ำก็คือแต้มนะ ซึ่ง map ที่แล้วเนี่ยไอที่ผมบอกว่าผมลืมเก็บ Nether Star อันนั้นแหละมันคือแต้มนะฮะ ซึ่งผมพลาดมากเลยเว้ย นะฮะ มันเป็นเพราะว่าผมอ่านกฎไม่ดีแหละนะฮะ ก็เป็นความผิดของผมเองนะครับ โอเค ส่วน กฎข้อที่ 3 ห้ามเสก ห้าม GM1 หรือโกงนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ให้ใช้ความรู้ที่มีใน Minecraft เล่นนะครับ ข้อ 4 ข้อที่ 5 คนสร้างแบบนี้สวยมาก นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ อ่านคำพูดที่ปรากฏในแมปทั้งหมด เพราะมันอาจจะช่วยคุณได้ โอเค โอเคนะครับ มา ก่อนอื่น โอ้อาหารทำไมเขาให้เยอะจังอะ โอ้งั้นผมเอามาให้หมดเลยแล้วกันเนาะ นะฮะ โอเค ได้ครบแล้ว มา โอเค ใครก็ตามที่เข้ามาในโลกใบนี้แล้วจะไม่มีวันออกได้ โอ้ มาถึงก็น่ากลัวเลยนะฮะท่านผู้ชม มาถึงก็น่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เราจะมาเริ่มเลเวล0เลยนะฮะ มา เลเวล0แล้วนะครับ อ้าว เราอยู่ในห้องนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าความตายที่ฉันรอคอย โอเค งั้นมันจะไอตรงนี้ก็คือ อ๋อ มัน save แล้วใช่ไหมโอเค ตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นจุด save สำรองนะ นั่นไงว่าแล้วนะครับ เป็นจุด save สำรองนะครับ โอเค งั้นเราก็จะ backup ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อมันผิดพลาดนะครับ แต่ก็ดีแล้วแหละที่ทำมาไว้นะครับ สำรองเอาไว้ดีแล้วนะครับ โอเค โอ้ ในนี้เป็นเหมือนเป็น กรงขังหรือเปล่าครับ มีป้ายด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันผ่านด่านไม่ได้ ฉันจะต้องตาย อุ้ย อุ้ย น่ากลัวนะครับ โอเค เอ้า ขนแกะหวัดดี เอ้า ได้แล้วนะครับ 1 แต้ม เย้ ได้1แต้มนะครับท่านผู้ชม มา เลเวล0ใช่ไหม โอเค เราจะมาเริ่ม อุ้ย มีคนด้วยครับ เราจะมาเริ่มจาก เลเวล0เลยนะฮะ โอเค ชึ่ง มาแล้วนะครับโอ้ มี4คนนะครับ วิธีการเล่นรู้สึกว่าจะเป็นเกม IB แน่นอน Confirm นะครับ IB นะครับ ถ้าใครไม่รู้จักก็ลอง search ใน Google ดูนะครับว่ามันเป็นเกมยังไงนะครับ ซึ่งผมก็พอจะทราบพอจะเข้าใจวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นก็คือว่า ไอ้สีไหนเนี่ยที่แม่งไม่โดนใครพูดถึงเลยอันนั้นคือความจริงนะฮะโอเค เราก็จะมาดูกันว่าสีไหนพูดความจริงนะครับมีสีสีนะฮะโอเคเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ดูลูกน้องของฉันที่น่ารักน่ารักนี่สิหวังว่าจะไม่มีใครทรยศฉันนะเอ้า โอเคเราจะมาดูกันว่า1ใน4เนี่ยจะมีใครทรยศนะฮะ โอเคเราจะมาเริ่มจากสีแรกเลยนะครับสีแดงมา โอเค เดินเข้าประตูที่1แล้วจะเจอทางออกฉันพูดจริงๆนะ สีแดงพูดเอาไว้นะครับมาดูสีม่วงมา ทุกสีมันโกหกหมดเชื่อฉันประตูสีออกได้แน่นอนอ้าว สีม่วงนะครับ สีฟ้าไอ้สีน้ำเงินสีเขียวมันโกหกเชื่อฉันสีประตู3ออกได้แน่นอนลักษณะพูดคล้ายๆกับสีม่วงเลยนะฮะ มาดูสีเขียวมาสีสุดท้าย สีแดงมันโกหกประตู2สีไอ้ประตู2สิเชื่อฉัน ออกไปได้แน่นอน นะครับ ซึ่ง ไอ้สองสีเนี้ยลักษณะการพูดมันคล้ายๆกันเลยเว้ยแต่ไอ้สีแดงเนี่ยแม่งไม่โบยใครเลยนะฮะสังเกตดูนะครับเห็นนะมันบอกว่าอะไรประตู1ประตูที่1ออกได้จริงไหมมันพูดแค่นี้นะฮะแต่มันไม่โบยใครเลย นะฮะส่วนสีม่วงนะครับสีม่วงแม่งโบยทุกคนเลยนะฮะนิสัยไม่ดีห้ามเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ มันบอกว่าทุกสีโกหกใช่ไหม ดูสีน้ำเงิน สีน้ำเงินบอกว่าเขียวโกหกนะ สีเขียวโกหก สีเขียวโกหกนะครับ เอ้ยสีเขียวก็โกหก ไอ้สีน้ำเงินก็หกแม่งก็คือมันคือเกม IB อ่ะมันจะโกหกกันไปเรื่อยๆเว้ย นะฮะเลยคือเราต้องตั้งใจเล่นนะถึงจะรู้ว่าอันไหนพูดความจริงนะครับ สีเขียวเอาใหม่ สีเขียวบอกว่าสีแดงโกหก เฮ้ยเดี๋ยวนะ สีแดงไม่โบยใครเลยสีม่วงโบยทุกคน ส่วนสีน้ำเงินโบยสีเขียวสีเขียวโบยสีแดง แต่ไอ้น้ำเงินไอ้เขียวแล้วก็ไอ้แดง แม่งไม่โบยสีแม่งไม่โบยสีม่วงเลย เพราะฉะนั้น สีม่วง อาจจะพูดความจริงก็เป็นได้นะครับคอนฟิแลมนะครับ ลองสังเกตใหม่ไหมสังเกตใหม่ไหมล่ะ คือตอนแรกอะผมเข้าใจผิดเว้ยคือตอนแรก ตอนผมรู้จักเกม IB แรกผมคิดว่า ไอสีไหนที่แม่งไม่พูดถึงใครเลยอะคือแม่งจะพูดความจริงแต่มันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วไอสีไหนที่มันไม่โดนใครพูดถึงเลยอะแต่ว่าสีนั้นเนี่ยอาจจะพูดถึงคนอื่นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะยกตัวอย่างให้แล้วกันนะครับอย่างเช่นคือตอนแรกนะเอาความคิดตอนแรกที่ผมรู้จักเกม IB ผมคิดว่า ยกตัวอย่างก็คือสีแดงนะครับสีแดงเห็นไหม สีแดงบอกว่าเดินเข้าประตูหนึ่งแล้วจะเจอทางออกอันนี้คือมันไม่พูดถึงใครเลยนะคือมันแบบ มันบอกเราคนเดียวอ่ะมันไม่บอกว่าสีไหนโกหกเลยนะครับซึ่งตอนแรกผมคิดแบบนี้เอาง่ายๆเลยตอนแรกคือผมคิดว่าสีแดงพูดความจริงเว้ย นะฮะ แต่ลองดูสีม่วงสิ สีม่วงก็คือความคิดของผมตอนนี้นะ สีม่วงมันบอกว่าทุกสีโกหกใช่ไหมแต่ ทุกสีเนี่ยไม่บอกว่าสีม่วงคือทุกสีเนี่ยไม่พูดถึงสีม่วงเลยนะครับแต่สีม่วงพูดถึงทุกๆสีเลยนะครับเห็นไหม นะฮะเดี๋ยวลองดูอีกสองสีดิอ่ะ ไอเขียวไอไม่ใช่สิไอน้ำเงิน บอกสีเขียวโกหกจริงไหมไอสีเขียวก็บอกว่าสีแดงโกหก แต่ ไอน้ำเงินไอเขียวแล้วก็ไอแดงเนี่ยมันไม่บอกว่าสีม่วงโกหกเลยนะครับ ในขณะที่สีม่วงเนี่ยกำลังบอกว่าทุกสีโกหกเพราะฉะนั้นสีม่วงคือความจริง confirm 100% ประตู4ใช่ไหมโอเค มา ประตู4ใช่ไหม เฮ้ย confirm เว้ย 100% ไหนลองวิ่งไปดูดิ นั่นไง ใช่ด้วยนะฮะโอเคมีคนทรยศฉันจะไปจัดการมันนั่นไงเอาแล้วนะครับ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะว่าเกม IB นี่ผม ไม่เป็นเลยแหละนะครับแต่ก็พอทราบวิธีการเล่นนี่แหละ นะครับแต่ตอนแรกคือจะเข้าใจผิดไงก็อย่างที่บอกว่า ไอ้สีไหนอ่ะคือไอ้สีไหนที่แม่งแบบ ที่แม่งไม่โบยใครเลยอ่ะอันนั้นผมนึกว่ามันพูดความจริงเลยแบบ ไม่บอกว่าใครโกหกผมนึกว่าไอ้นั่นคือความจริงไอ้สีนั้นคือความจริง แต่จริงๆแล้วตอนนี้ผมเข้าใจแล้วเข้าใจเพราะแมปนี้นะ ไอ้สีไหนเนี่ยที่สีอื่นเนี่ยแม่งไม่พูดถึงเลยคือความจริงแต่ในขณะนั้นสีนั้นอาจจะพูดถึงสีไหนสีใดสีหนึ่งอยู่นะครับซึ่งมันซับซ้อนมากอะแต่ดูจากเมื่อกี้นี่ ไม่น่าจะยากนะครับ คือสีเมื่อกี้สีน้ำเงินสีเขียวสีแดง ไม่พูดถึงสีม่วงเลยนะครับแต่สีม่วงเนี่ยกำลังพูดถึง3สีนั้นนะครับประมาณนั้นแหละเอาอันนี้คือที่ผมเข้าใจนะ โอเคก็ประมาณนั้นแหละนะครับที่ผมรู้นะอ่ะมาเรามาเล่นกันต่อเลยมานะครับ โอเค เอา2แต้มแล้วเว้ยเย้ ใครที่ทรยศฉัน ก็ต้องตายแบบนี้แหละนะเอา ใจเย็นๆก่อนสิ relax กันก่อนละกันนะเอา relax ก่อนละกันเนาะ งั้นเราจะพักสักคืนแล้วกัน มา เลยมา โอเค อันนี้คือปุ่มอะไรวะลองกดดูดิ เอา <laughs> มันมีบัตรทำไมเนี่ย <laughs> กดไม่มีอะไรครับโอเคยังมันแล้วมาเลเวล1เลยนะ question นะครับเป็นคำถาม ก็อย่างที่กฎมันบอกไว้ตอนต้นนะครับว่าต้องใช้ความรู้ ใน Minecraft ด้วยนะครับแมปนี้นะฮะโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็มาต่อไปนี้ เป็นของจริงแล้วนะเอ้าเขาขู่เราครับ เขาขู่เราฮะว่าจะเอาจริงแล้วนะฮะซึ่งผมไม่กลัวนะครับโอเค อ๋อวิธีการสร้างโต๊ะ enchant เหรอมา อ๋อ3แต้มแล้วเว้ย มันไม่ยากเลยครับโต๊ะ enchant เนี่ย ถึงผมจะเล่น Minecraft กากก็จริงนะ แต่ผม confirm ว่ามันต้องเป็นอันหนึ่งแน่นอนเพราะว่าผมเคยเล่น USC Run กับเพื่อนไง กับไอเบสอะไอเบสกากไอเบส8ขาเบส8บิตอะนะฮะ นั่นแหละซึ่ง USC Run เนี่ยมันต้อง craft ไอโต๊ะ enchant ด้วยไง ผมถึงรู้มา อันนี้แน่นอน 100% confirm เอ้าไม่ไปต่อวะ เอ้าไอ้ผิดพลาดลืมไอ้นี่ลืมดัน โทษ มา เฮ้ยเอาตรงนี้ดีกว่าวางไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้ไปได้ อุ้ยแต่มันเข้าไปอันนึงแล้วว่ะโอ้ย ไป เฮ้ย เดี๋ยว มันติดในนู้นนะครับมันติดเข้าไปในนู้นครับอุ้ย เฮ้ยนั่งเข้าเราต้องนั่งเข้าไปป่าวะ เราต้องนั่งเข้าไปป่าวะเดี๋ยว เอาใหม่ เอ้าทำไมมันติดอย่างนั้นวะเดี๋ยวทำไมมันติดอย่างนั้นวะ ทำไมมันติดอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย คือเราต้องนั่งเข้าไปในนี้เหรอวะใช่ป่ะเอาใหม่ดิเดี๋ยวมันผมว่ามันแบบแปลกๆนะ อ่ะ อ๋อใช่อุ้ยแล้วเราทะลึ่งกดมา3อันเลยอะ โอเคมาแล้วนะฮะ มา easy ด้วยนะ what's name เฮ้ย ไอ้น้ำยานี้ผมไม่เก่งเรื่องน้ำยาด้วยว่ะกำ what's name แล้วทำไงอ่ะต้องตอบคำถามไงอีกอ่ะ โอ้ slowness boost jump แน่นอนผมจำได้ speed คือสีฟ้าไอ้ส่วน slow เนี่ย slow คือสีเทาเว้ย แสดงว่าเขียวแน่นอน jump boost เนี่ยแปลกกว่าเพื่อนแน่นอนครับ ใช่ป่ะ แน่นอน confirm นะครับ confirm 100% ถึงผมจะจำน้ำยาไม่ค่อยได้นะแต่ผม confirm แน่นอนว่ามันต้องเป็นยากระโดดแน่นอนเพราะว่าสีมันแปลกกว่าเพื่อนไง แต่ว่าไอ้น้ำยา speed เนี่ยผมจะเป็นคนที่เล่นไอ้นี่ประจำไงไอเบสวอลกับเซิร์ฟเวอร์เกมอ่ะซึ่งมันจะมีอยู่ในเกมใช่ไหมล่ะแบบเวลาเราเก็บของในกล่องมันจะเจอไงบางที นะฮะเป็นขวดนะครับ ส่วน slow อ่ะ slow นี่ เจอเคยเล่นมีช่วงหนึ่งเคยเล่นเซิร์ฟคิวคาร์ PVP อ่ะ ซึ่งมันจะมียา slow ด้วยไงใน PVP อ่ะซึ่งผมก็จำสีมันได้ครับ นะ ผ่านมาได้อีกเหรอด่านต่อไปเจ้าไม่รอดแน่ อุ้ย อ๋อเขาขู่เราครับมาเรา save ก่อนเลยมา โอเค เฮ้ยเราไอ้นั่นไปไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่มีแต้มให้เก็บเหรอเมื่อกี้หรือว่าผมลืมเก็บวะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมโอเคไม่น่าจะมีหรอกมั้งถ้ามีผมก็เก็บแล้วแหละ โอ้ย parkour เหรอ โอ้ยสูงครับ เฮ้ยมันจะยากป่ะวะ โอ้ยผมนี่เซียนแชมป์ประถมเลยนะครับเรื่อง Pakour นะครับ Pakour โอ้ย โอ้นี่ยากเลยนี่ยากเลย <laughs> นี่ยากเลยเนี่ยเฮ้ยนี่ยากเหรอเฮ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ เอ้ยตกโอ้โหอุ้ยตาย ไม่น่าไปดูถูกเลยนะครับ ไม่น่าไปดูถูกเลย โอ้ ข้างหน้ามันยังมีอีกเหรอวะน่ะอุ้ย เอาเรื่องนะครับเอาเรื่อง มา ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วนะเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่แล้วนะไอ้ได้เว้ยได้เว้ยเอ้ยรอจนได้นะครับ โอ้ยแล้วทำไมโอ้โหเสียวขาว่ะ โอ้ยเป็นด่านงูได้ว่ะ ด่านงูว่ามาว่ะมีกล่องดูครับน่าจะมีรางวัลอยู่แหละ เฮ้ยมันมี3ทางว่ะเฮ้ยไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ว่ะ โอ้ยงูเอ๋ย โอ้ยงูนะครับด่านงู นี่กล่องผมเอากล่องก่อนเลยอันดับแรก กล่องเอ้ย4แต้มแล้วเว้ยเฮ้ย4แต้มแล้วเว้ยเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย โอเค โอ้ยโอ้โซเฮ้ยตกโอ้ โอ้โนตก no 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 ตกอีกแล้ว no โอ้ย ตกอีกแล้วอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ผมว่าน่าจะเอาจริงนั่นแหละ ผมว่าเขาเอาจริงนั่นแหละนะครับแต่ผมยังไม่จริงจังไง โอเคผมจะจริงจัง gaming แล้วตอนนี้ตั้งแต่นี้นะฮะ มา เฮ้ยตกอีกแล้วว่ะโอ้อะไรวะ <laughs> ตกอีกแล้วว่ะโอ้ย อุ้ยตกอีกแล้วอ่ะโอ้โหยังไม่ผ่านด่านงูเลยเนี่ย ประเด็นคือไม่อยากวิ่งกระโดดรัวๆไงเดี๋ยวมันพลาดตกนะครับ มา อูจะถึงปะวะกระโดดถึงไหมกระโดดถึงไหมไม่ถึงอีกแล้วอ่ะโอ้โหไม่ถึงอีกแล้ว ไม่ถึงอีกแล้วอ่ะโอ้ย มาตั้งใจเล่นแล้วมา ถึงสักที เฮ้ยผมว่ามันเริ่มยากแล้วว่ะ ไม่น่าไปท้าทายเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยตกอีกแล้ว เอา โอเคมาเราจะไม่ใจร้อนครับค่อยๆใจเย็นๆแล้วกัน อุ้ย ผมว่าคีย์บอร์ดผมเน่าป่ะวะเนี่ย เฮ้ยมันกระโทษคีย์บอร์ดไม่ได้เลยวะ ต้องโทษคนเล่นเว้ย นะครับคนเล่นแม่งอ่อนเองอะไรอย่างนี้นะครับ เฮ้ยจับมาจับแล้วล่ะไอ้ได้เว้ยไอ้ไม่ได้กินหรอกเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วว่ะโอ้ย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 ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยไอ้ตรงนี้มันขึ้นยากครับตรงเนี้ย มันติดไอ้ตรงนี้แหละประเด็นนะครับ เฮ้ยอะไรอะตกอีกแล้วอะ โอ้โห อะไรจะปานนั้น อะไรมันจะปานนั้นวะหน้า โอ้ยไม่น่าไปท้าทายด่านเขาเลยฮะเขาเอาจริงนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นยากเหลือเกินนะครับ อ่ะเอ้ยเอ้ยอะไรอะเกือบได้แล้วอะโอ้โห เฮ้ยตายอีกแล้วอะโอ้ตายอีกแล้วอะ ไม่นะไม่ไม่นะไม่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 ขึ้นได้แล้วโว้ยแย่ แย่แย่ไม่ได้อีกแล้วว่ะโอ้โห อะไรวะเนี่ยทำไมมันยากอย่างเงี้ย <coughs> โอ้เอาใหม่เอาใหม่เลย ตรงนี้ก็ได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ยเฮ้ยตรงนี้ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมมันกระโดดไปไม่ได้วะมันติดเหมือนติดบล็อกอะนะครับ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย มา โอ้ใจสั่นเลยครับตอนนี้ โอ้ใจสั่นใจสั่น เดี๋ยวไปตรงไหนดีอะตรงนี้แล้วกันเนาะที่ผมเคยไปเฮ้ยเกือบตกโอ้โหเกือบตกนะครับ เกือบตกเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยมันมีอ๋อตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยเสียวเสียวเสียว ต้องกระโดดให้ถึงนะกระโดดไม่ถึงนี่ผมร้องไห้เลยนะเว้ย ถึงไหม ถึง ถึงว่ะ ถึงว่ะถึงว่ะ ถึงว่ะ ผมจะกดชิปเดินนะครับ โอ้อย่าเผาอย่าเผาผ่านกันไม่ดีไม่ดี เมื่อไหร่จะถึงจุด save เนี่ย จุด save จุด save โอ้โหมีไฟอีกโอ้โหจ่ายแล้วโน่ อะไรมันจะปานนั้น อู้อุ้ยอุ้ยร้อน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  เฮ้ยยะ ตกโนโน โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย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  เฮ้ยขึ้นไม่ได้อีกแล้วอะ ขึ้นไม่ได้อีกแล้ว โอ้ ที่หลังผมจะไม่ลงนานมาแล้วคือ เฮ้ยโดนหลอกอะคือเราโดนหลอกอะเฮ้ย คือเราจะลงน้ำไงเพราะว่าเราโดนไฟลวกไงจริงป่ะมันอาจจะร้อนอะ แล้วน้ำมันโอ้โหตกไปตายเลยครับท่านผู้ชม อุ้ยโอ้โหตกอีกแล้วอะ ตกอีกแล้วอะ มา เฮ้ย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  ให้มันได้อย่างนั้นดิวะโหเฮ้ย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 โอกาสมาแล้วเว้ยโอกาสมาแล้วเว้ยเฮ้ยโอกาสมาแล้วเว้ยเฮ้ย โอกาสมาแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยจ๋ออาจจะกระต่อถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยไม่ตกนะครับไม่ตกนะ ไม่ตกนะไม่ตกนะครับ มาตรงนี้ โอ้ยตรงลิ้นนี่แหละน่ากลัวนะครับกลัวกระโดดไม่ถึง จะมาจะมาจะมาจะถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยอะไร อายไม่ได้กินกูหรอก โอ้โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้มาดิมาดิ อาจักมันละอาจอจอจอไม่ได้กินหรอกน้องเอ้ย เอาไปจ้ะว้า ตก ตกอีกแล้ว โอ้ รู้สึกหมดกำลังใจแม่งยากกว่า Dark Souls 3อีกหาเอ้ย เอาเอ้ยอย่าตกอย่าตกไม่เอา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 ลูก เอ้ยอะไรอย่าตกอีกแล้ว โอ้โห Dark Souls 3ยังไม่ยากเท่านี้เลยจะบอกให้โอ้โหนี่กูเปรียบเทียบกับเกมซีรีส์โซเลยวะเนี่ยซีรีส์โซนะครับ โอ้เล่นครั้งแรกก็แค่กว่าจะผ่านหมดก็แค่ครึ่งเดือนเองครับ เฮ้ย <coughs> มา เราต้องใจเย็นนะครับท่านผู้ชม เราจะต้องผ่านไปได้เอ้ยอะไรอ่ะเนี่ยไอ้ตรงบันไดเนี่ยยากสุดเลยครับท่านผู้ชมไอ้ตรงบันไดเนี่ยผ่านยากสุดแล้วไอ้ตรงบันไดตรงเนี้ยนะครับ โอ้ย มา อย่านะลูกอย่าห้ามตกนะเว้ย ห้ามตกนะเว้ย ขึ้นได้แล้วเว้ยแย่ แย่ขึ้นได้แล้วเว้ยแย่ แย่ แย่ ห้ามตกนะตรงนี้ตกนี่ร้องไห้นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจะมาเหรอเอาไปเหรอไม่ตกเว้ยไม่ตกเว้ยเดี๋ยวนี้เสียวตกมา โอเค โอเค มา โอ้ยจะมาเหรอ กระโดดถึงแล้วเว้ยกระโดดถึงแล้วเว้ยอาจารย์กระโดดถึงแล้ว กระโดดถึงแล้ววิ่งฝ่าไฟไปเลยลูก เฮ้ยอ๋อจอ อ๋อจอเหรอเหรอ อ๋อจอเหรอเด็กบอกมึงพูดที่อะไรของพี่มัน อ๋อจออาจารย์กันละโดดถึงแล้วเนี่ย เกือบตกแล้ว โอ้ยห้ามตกนะเว้ยรอบนี้เอ้ยรอบสำคัญห้ามตก ไม่ตกแน่นอน confirm 100% เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผ่านแล้วเว้ยกูผ่านแล้ว ยังจะผ่านได้อีกเหรอให้ตายเลย โอเค เอาเราวับเอ้ยหาแต้มแล้วเว้ยหาแต้มแล้วเว้ยย่า ลองเจอเลเวล3ดูแล้วกันว่าจะยังรอดอีกเปล่าโอ้ยเลเวล3อะไรวะ โอ้นี่เหรอเลเวล3 <laughs> อะไรคือ time up วะ โอ้ยนี่คือผมหัวร้อนนะเนี่ย โอ้ เอามันต้องรอประตูเปิดเหรอวะโอ้ยากว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันยากจริงๆว่ะเลเวล3อ่ะเฮ้ยคือมันต้องกะจังหวะให้ประตูเปิดเหรอวะอู้ผมนึกว่ามันจะง่ายอ่ะอะไรแหว เฮ้ย เฮ้ยจอ อาจออาจ๋าไม่ถึงอีกแล้วอะ ไม่ถึงอีกแล้วอะเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เร็วดิอย่า โอ้ยโอ้โหป้อคีย์บอร์ดไปแล้ววะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะประตูเปิดอีกแล้ว เออ โอ้ เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้อ่ะโอ้โหไม่ได้อ่ะดูดิ ไม่ได้อ่ะโอ้โห อู้ย มันจะลงไงอ่ะ เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะมันลงกันไม่ได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้อะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคือผมต้องกดไม่ต้องกดกระโดดใช่ไหมคือลงไปเลยป่าวะ เฮ้ยมันลงไม่ได้อะครับท่านผู้ชมประเด็น ไหนลองแบบนั่งก่อนดิ อุ๊ย อันนี้เลเวล3ใช่ไหมอย่าบอกนะว่ามีอีกนี่ตายแน่นอนครับ เดี๋ยวลองก่อนแล้วกันคือมันต้องลงร่องนี้ให้ได้ก่อนเว้ยข้างบนมันก็ติดบล็อกเห็นไหม เห็นไหมเฮ้ยมันลงไม่ได้วะ เฮ้ย คือมันเข้าร่องกันไม่ได้อะครับคิดดู เฮ้ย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  อาจ้า มันติดตรงนี้ครับคุณผู้ชม มันติดตรงนี้อ่ะ มันติดตรงนี้อ่ะ ข้างหลังมันมีบันไดปะวะบันไดก็ไม่มี เนี่ยมันไปไม่ได้ครับมันติดข้างบนอ่ะทำไงดีอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวลองใหม่ดิคือเราต้องเข้าไปในร่องให้ได้ก่อนอ่ะต้องหาวิธีเข้าร่องให้ได้ก่อนเว้ย โอ้โหกระโดดก็ยากเหลือเกินลำบากเหลือเกินนะเนี่ย โอ้ย ทุบบล็อกแม่งเลยได้ไหม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ทุบหรอกครับแหม คือเรามาตรงนี้ใช่คือมันจะลงร่องยังไงอะประเด็นคือบล็อกมันใกล้กันเกินนะครับ บล็อกมันใกล้กันเกินอะ เอายังไงดีวะ ตรงนี้มีบล็อกล่องหนใช่ไหมเฮ้ยแล้วมันจะลงบล็อกไงข้างบนมันก็ติดหัวคือมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปตรงนั้นได้เว้ย เฮ้ย โอ้โห แต่กฎมันก็บอกว่าห้ามทุบบล็อกใช่ไหมงั้นเราก็ต้องเล่นแบบนั่นวะกำ เฮ้ยโห ผมไม่เก่ง Pakour เนี่ยจริงๆมาตรงนี้ใช่เสร็จแล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยมันไปไม่ได้อะครับ มันไปไม่ได้อะมันติดบล็อกอะ คือถ้าผมลงร่องนั้นได้ผมก็น่าจะผ่านตรงเนี้ยได้ไม่ยากเว้ย นะครับ ผมว่าผมเอาไงดีวะ มาตรงนี้เสร็จใช่ ไอ้ตรงเนี้ยคือมันจะติดไอ้ตรงเนี้ยแล้วถ้าเราไปมันก็จะติดข้างบนพอติดข้างบนเราก็ไปข้างเราก็ลงนี่ไม่ได้ จริงไหมล่ะ จริงไหมจริงไหม เอาไงดีวะ อ่ะเดี๋ยวผมลองแล้วกัน อ่ะอันนี้คือเดินนี่แค่เดินเฉยๆนะเดิน เดินเฉยๆก็ตก ถ้าวิ่งก็ตกเหมือนเดิมเพราะติดข้างบนเห็นปะ เห็นปะ เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยเราต้องอย่าพึ่งนั่นครับใจเย็นแต่ต้องใจเย็นนะครับ อ่ะถ้ากลุ่มกระโดดมันก็กระโดดไม่ได้อีกมันก็ตกเห็นปะอ่ะเนี่ยเฮ้ยไอ้ได้แล้วเว้ยอันแร อันแรรู้แล้วรู้แล้วไหนเราต้องฝึกก่อนเว้ยเราต้องฝึกก่อนเว้ยเออ เราต้องฝึกก่อนเว้ย ต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึก มาตรงนี้ใช่ไหมมาตรงนี้เสร็จใช่ไหม มา อ๋อเข้าใจแล้วทำไง เอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยไอกระโดดตรงนี้ก็ลำบากนะเนี่ยมา มันเลยมาอย่างงี้ใช่วิ่งเฮ้ยเจอแล้วเหรอ ได้แล้วได้แล้วเป็นแล้วเว้ยเป็นแล้วเว้ยมา เฮ้ย อาจารย์ ได้แล้วเว้ยรอประตูเปิดรอประตูเปิดเว้ยรอประตูเปิดเว้ยเออ เอ้ยเอ้ยผ่านแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้ายังผ่านแบบนั้นฉันจะจับไปขังคุกก่อนละกันอยู่ในนี้ไปก่อนละกันแล้วเจอกันใหม่เอ้ามันผ่านว่ะเฮ้ย เฮ้ยขังคุกทำไมอ่ะคะแนนเหรอ เฮ้ยได้5 คะแนนเว้ยเย้ ได้5 คะแนนเว้ยผ่านแล้วเว้ยเย้ เย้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  รอติดตามภาคต่อไปได้ Thanks for playing map by World of Map World of White by White 690 นะครับ เฮ้ย เฮ้ยโอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะแล้วเจอกันอีกที ภาคหน้านะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมีภาคหน้ามาใช่ไหม เออนะครับก็ต้องต่อจากในเรื่องนี้แน่นอนนะครับ อุ้ย ไอ้ด่าน3ไม่ยากนะเว้ยแต่ไอ้ด่าน ไอ้เลเวล3ไม่ยากนะแต่ไอ้ เลเวล2นี่แหละฮะ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยทีเดียวนะครับโอเคนะฮะ ไปละบ๊ายบายอี